สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันในช่องpooh-4.0 TV นะครับในช่วงเล่นแบบแป๊กๆ กันนะครับผมซึ่งวันนี้เรามาเจอกัน ในแบบที่มีชื่อว่า You Can อะไรสักอย่างครับผม ซึ่งแบบนี้เราถ้าเราทำอะไรเราจะตัวระเบิดตายห่านะครับผมซึ่งเราทั้งหมดจะเลือก You Can Do ก่อน ห้ามนั่งห้ามเดี๋ยว ห้ามคุย วิ่งกดวิ่งกดวิ่งตรงไหน ห้ามคุย run on ห้ามคุย คุยไม่ได้ Help me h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 elp me โอ้ ไม่มากูเจ็บเลยเนี่ย ห้ามคุย easy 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 มันชนแล้วมันเป็นยังไงอะ อ๋อเดี๋ยวนะ เออ โดนทับ คุยไม่ได้ ฮัลโหล ไหนลองแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ Hi โอ้กูตาย ตายแล้วเข้ามาใหม่เลยเหรอ Roblox Story Curse มันชื่อลุง Can say word ห้ามพูดคำว่าอะไรนะ Oh my god เกรงใจก็ว่า Oh my god กูพูดคำว่า Oh my god ไม่ได้ I can say I can say oh my god โอเค โอ้ยพี่หมิงได้ น้ำ เทคน้ำ น้ำเหรอ energy น้ำนี่มันไปเติมมันไหนอ่ะ เอาน้ำไปเติมทูชเอา นี่คืออะไร invite เพื่อน no ไม่ตอนนี้ ปิดได้ไหมเนี่ย Hidden World พี่ที่ผมมา กระโดด ขาหัก Oh my god Can see easy easy กิ้ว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  ตัวเตี้ย มันตัวเตี้ย Can touch glass ห้ามเตะ ห้ามเตะก๊าซไหนที่มันเป็นกระจกวะ ฮะ อุ้ย ไฮเดตโโอ้ยล่วงบ่อยจังกู ไฮ ไฮ ว้า ทำไมมันเป็นไฮเดตโวะ Follow โอเค โอเค อะไรอ่ะ ไปไปไป โอเคพอแค่นี้นะ Oh my god โอเคเข้าแมปไหมไม่ใช่เซิร์ฟเดิมด้วยแต่เป็นเซิร์ฟใหม่ so sad โอ้ต่อไปก็คือ limited step ผมสามารถเดิน step ได้ถึงแค่212ฮะ พอมันใจ No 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 กูไม่เอากูไม่เอากูไม่เอา กูไม่เอา ยำมัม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  มัมมัมมัม So sorry about this blah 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 F ตอนนี้นะผมเดินสเต็ปได้แค่นิดเดียวนะ เดินอ่ะโอ้โหเดินช้าไปเลยอ่ะ แล้วถ้ากระโดดอ่ะกระโดดไปข้างหน้าอย่างนี้กระโดดข้างหน้า มันก็เร็วนะ เดินไปเรื่อยๆเดินจนกว่าจะตาย เริ่มเบื่อแล้ว มัน reset ได้ไหมเนี่ย ได้กูเดินมาให้มันจัดหนักจัดเต็มเลยได้ เป็นอะไรเนี่ย Start Start Spin it แล้วมันต้องใช้อะไรเป็น green เหรอ โอ้ยล่วงลงมากูเจ็บนะ เฮ้ย What กูวิ่งนะเฮ้ยได้ กระโดดแค่นี้ เลือดกูลด เลือดลด แต่ถ้ากระโดดสูงๆคือเลือดลดใช่ไหม อย่างเงี้ย ใช่ อย่างเงี้ยลดแน่นอน ผมจะลองโอ้สเต็ปเหลือนิดเดียวแล้วอ่ะ ฮึบ ตายอะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราตายเราจะเกิดอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นอย่างอื่นบ้างนะ อะไรอะเรนดอมิ ห้ามพูด คำว่าห้ามพูดที่มีตัว J นำหน้านะ แจมไอซี โอ้ย Player Crush อ้วน Emotion ฮะ เกม จาม ก็ไม่ได้ อ๋อคือมีตัวอักษรที่เราห้ามพิมพ์อยู่ตรงนั้น อยู่ในประโยคไม่ใช่แค่พิมพ์อย่างนั้น นะฮะ โอเค Random Crush มาดิคืออะไร เราจะสามารถ เอากูอ้วน สมบทบาทอ้วนเนี่ยอยากผอมอ่ะ Player can say ขาว เอ๊ยเย่อยู่ยู ฉันตัวใหญ่มากๆเลยฉันตัวใหญ่เกินไป เอา รู้จริงว่าเลยว่าทำไมต้นไม้มันถึงทะลุ ผมรับบทเป็นคนอ้วนเกมมิ่งอ่ะ ผมเห็นคนอ้วนเพียบเลยรู้ไหมว่าอ้วนมันดอกง่ายใช่ไหม เพื่อนเดินเรื่อยๆเลยเดินเรื่อยๆเลยเดินเรื่อยๆเลยกระโดดกระโดด กิ้วลิกิ้ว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  ไอ้แฟนอ้วนมากเลยอ้วนมากเลย กินไป นี่แหละคือสาเหตุที่ผมอ้วนเพราะผมเด็กจึงเลยล่ะ อุ้ย รุ่นมันละจิต อุ้ยสไลด์ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโอเคครับผมเกมนี้ก็มีประมาณนี้เนาะเราก็จะจบไว้ แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเกมอะไรแปลกๆก็อย่าลืมคอมเมนต์มา ได้ในทุกช่องทางเลยไม่เว้นจะ Discord นะครับผมผมก็จะไปลงพิมพ์ดูนะว่ามันมีอะไรบ้าง นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชม